สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับปี 2011 นะครับผมนะ กับซีรีส์ของเราครับ ประตูต้องเฮ้ยนะ Holy Draw นะครับผมนะ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยนะ มาเจอกับนักมวยปล้ำนะต่างชาติไม่ว่าจะเป็น WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่จะหาทำ template ได้นะครับผมนะในเกมภาคนี้นะ ก็จะทำให้ได้ดูกันทุกวันอังคารนะครับ สัปดาห์ไหนเป็นไทยเลสลิงมวยปล้ำไทย 2 ค่ายในสัปดาห์เดียวกัน ก็จะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะ ก็สัปดาห์นี้นี่น่าจะเป็น WrestleMania ไม่ใช่สิ เป็น Money in the Bank แล้วนะ สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่าในเกมนี้กติกา Money in the Bank นี่จะอยู่ใน WrestleMania นะ เพราะฉะนั้นนี่คือเอาสนาม WrestleMania มาเลยแหละนะฮะ มาแมตช์นี้เป็นแมตช์การปล้ำสี่เส้า นะ หาคนปีนบันไดไปเอากระเป๋านะครับผมนะ นี่จริงๆอยากได้ 6 คนแหละแต่ว่า ขอ 4 คนแล้วกันนะฮะ เพื่อที่จะมันไม่ได้แบบว่าเกมตัวเกมมันจะกระตุกเกินไปนะ อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ออกมาก่อนครับจากวินหน้าปากซอยลาดพร้าว 18 พี่สุชาตินี่มาแล้วขับวินมาเลยแง้นๆมาฮะ พี่สุชาติของเรานะ ก็ใน setup ที่ผ่านมานะครับ พี่สุชาตินะโอ้โหต้องบอกว่า สู้ได้ดีแล้วนะ กับมิสเตอร์ซูไมเคิลซูนะครับผมนะ แต่ว่าด้วยอาการบาดเจ็บในแมตช์ที่โดน น่าจะเป็นทางด้านของนะเซกแมทธิวมั้งนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมนะกระโดดใส่นะทำให้ บาดเจ็บแขนไปนะครับผมนะทำให้โอ้ต้องปล้ำแบบว่ามือเจ็บๆนะครับผมนะทำให้แกแพ้ไปนะ แต่ว่าท้ายแมตช์นี้มีเรื่องราวนะ ที่ต้องน่าจับตามองครับสำหรับนะ ทีมนี้ว่าจะมีอะไรให้พวกเราได้ติดตามกันต่อไปหรือเปล่านะ ก็มีปัญหากับเสี่ยนนท์นะสำหรับพี่สุชาติของเรานะ รอดูกันได้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะวินเบอร์ 8 คนนี้ฮะจะได้กลับมาไปฆ่าพี่สุชาติอีกครั้งหรือเปล่านะ ต้องรอดูรอติดตามกันต่อไปฮะ แต่ว่าวันนี้ครับ นะ เราเอาพี่สุชาติมาปล้ำนะกติกา Money the Bank ฮะเผื่อแกอาจจะได้ไป cash in กระเป๋า นะ จะใช้กระเป๋านะไป cash in กับในส่วนของนะแอนดูถัง The Statement ก็เป็นไปได้นะสำหรับนี่ฮะ พี่สุชาติของเราอ่ะพร้อมกันไปค่ะ พี่สุชาตินะ นี่ครับมาก่อนเลยฮะ พี่วินเบอร์ 8 ของเราครับวันนี้นะ ต้องมาเจอกับนะ อดีตผู้ชนะกระเป๋า Money the Bank ครับผมนะสองสมัยเลยนะสำหรับนี่เลยครับผมนะ จริงๆก็คือชนะแค่สมัยหนึ่งนะ อีกสมัยหนึ่งคือปล้ำเรียกว่าชนะมิสเตอร์แคนาดีนะครับผมนะทำให้ได้กระเป๋ามา 2 ครั้งนะ และ cash in สำเร็จทั้ง 2 ครั้งเช่นเดียวกันนะครับสำหรับนี่เลยฮะ The Rated R Superstar อดัมโคปแลนหรือว่าเอชนั่นเองนี่มาแล้วนี่ครับมาแล้วจ้านะ อย่างที่บอกไปครับ ชนะกระเป๋า Money the Bank นะคนแรกนะครับผมนะ ผู้ชนะกระเป๋า Money the Bank คนแรกนะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือไปปล้น <laughs> เรียกว่าต้องไปปล้นนะฮะ ชนะทางด้านของมิสเตอร์แคนาดีไปได้นะครับผมนะ จากมอนทรีออลโคเบกแคนาดา เอ้ย จากมอนทรีออลโตรอนโตแคนาดาใช่ไหม The Rated R Superstar Edge นี่มาแล้วจ้า วันนี้บอกอยากได้กระเป๋าอีกครั้งหนึ่งเว้ยเข้าใจไหมฮะไม่ The Rated R ครับผมนะ ปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ได้มีบทบาทเท่าไหร่นะใน AEW นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ายังหาบทลงตัวไม่ได้หรือเปล่านะ หรือว่ารอศึกใหญ่ผ่านพ้นไปอย่าง All In ก็เป็นไปได้นะครับผมนะ เพราะว่า AEW All In โอ้โห เรียกว่าช่วงนี้นี้เนื้อเรื่องของฝั่ง AEW ก็ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะ ก็รอดูว่าแกจะ reunion นะกับพี่คริสเตียนเคจหรือเปล่านะสำหรับในส่วนของอดัมโคปแลนด์นะฮะ อยู่นู่นนี่โดนตัดชื่อเป็นโคบซะอย่างนั้นนะครับผมนะ เรียกไม่ติดปาก เรียกไม่ชินปากเลย เรียกเป็นนะพี่เอชแล้วกันนะนี่ครับพี่เอชฮะ The Rated R Superstar วันนี้บอกอยากจะได้กระเป๋าฮะ จะได้เป็นแบบMister Money the Bank 3สมัยกับเขาสักทีหนึ่งนะนี่ครับผมนะ ดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร ขณะที่อีกคนนึงครับ คนนี้นี่คือถือว่าชนะกระเป๋า2ปีติดนะ นี่ครับมาแล้วจ้า มาหรือยัง นี่คู่ต่อสู้ครับผมนะฮะ จากชิคาโกอิลลินอย CM พังนี่มาแล้วจ้า วันที่เราทำคลิปอยู่นี้คือวันอาทิตย์นะครับผมนะ ลงวันอังคารนะ เพราะฉะนั้นนี่เซียมพังเหมือนจะมีการปล้ำนะครับผมนะเซียมพังนี่จะปล้ำ qualify หานะผู้เรียกว่า qualify หาคนที่จะไปปล้ำใน Money the Bank นะ ก็เหมือนพังนี่จะเจอกับ AJ นะ แล้วก็ El Grande Americano นะ ซึ่งผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพี่พังแกจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับผมนะ ก็ชนะมา 2 ปีติดเช่นเดียวกันครับสำหรับ CM Punk นะ น่าจะเป็น WrestleMania ครั้งที่ 22 และ 23 นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมนะ ใช่ไหม ไม่ใช่สิ น่าจะ 23 24 นะครับผมนะ 23 นี้น่าจะ Cash In กับในส่วน The Undertaker นะ ถ้าจะไม่ผิดเลยนะครับผมนะ ส่วน 24 นี้ Cash In กระเป๋ากับทางด้านของ เอ้ยไม่น่าใช่นะ เออเดี๋ยวพยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ ขออภัยด้วยละกัน แต่จำได้ว่า Cash In ใส่เจฟฮาร์ดี้อยู่รอบนึงนะ World Heavyweight น่าจะ 24 แหละ 24 25 ประมาณนี้นะครับผมนะ เออจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้ว Cash In อยู่ 2 ครั้งเหมือนกันครับสำหรับ CM Punk นะ มาขณะที่คนสุดท้ายกันดีกว่าครับผมนะ ไม่มาแล้วครับ The Future ฮะ The Face of Thai Wrestling นะครับผมนะไม่มาแล้วจ้า จากประเทศไทยส่งเข้าประกวด นี่มาแล้วครับผมนะ The Future Jonathan Johnson โจนาธานจอห์นสันครับออกมาแล้วนะนี่อยากจะได้กระเป๋า Money the Bank ครับผมนะจะไป cash in กับแอนดูถังหน่อย ให้มันจบจบเรื่องกันไปครับกับนะ ทางด้านของ The Real Global Trash นะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรก็รอดูรอติดตามกันได้เลยนะครับผมนะสี่คนนี้ใครจะกระชากกระเป๋าที่ห้อยอยู่ข้างบนนะ ลงมาได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ก็รอดูกันได้นะ ฝากซีรีส์ของเรากันไว้ก่อนเลยครับ ประตูต้องเฮ้ยนะ Holy Draw นะครับ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยนะ มาเจอกับนักมวยปล้ำต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็น WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะครับ จะให้มาเจอกันทุกวันอังคารแบบนี้นะ สัปดาห์ไหนเป็นไทยเลสลิงครับ มวยปล้ำไทย 2 ค่ายในสัปดาห์เดียวกันก็จะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับโจนาธานจอห์นสันครับ พี่สุชาติจากประเทศไทยนะ เจอกับทางด้านของ CM Punk และ The Rated R Superstar Edge นะครับผมนะ จากฝั่ง WWE และ AEW นะฮะ รอดูกันได้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับกติกานะ Money the Bank Match เนี่ยแหละนะครับผมนะ รอดูรอติดตามกันได้เลยนะครับผมนะ ระหว่างนี้ให้โจนาธานจอห์นสันได้ทักทายมิตรรักประชาชนกันไปก่อนนะครับผมนะ นี่ครับผมนะโจนาธานจอห์นสันบอกว่าอยากจะตบทุกคนระบายอารมณ์ซะหน่อยนะ ช่วงนี้นี่คือแบบต้องบอกว่านะมรสุมนะมาท้าโถมประเดประดังซะเหลือเกินนะสำหรับโจนาธานจอห์นสันนะครับผมนะ โดน The Real Global Trash กระทืบไปนะปะจะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันดีกว่าครับนะ กติกาครับ Money the Bank เลยนะ Ladder Match ครับผมนะ30 นาทีด้วยกันนะครับผมนะโจนาธานจอห์นสันพี่สุชาติเอชและ CM Punk นะครับผมนะ เอาเป็น 4 คนก่อนแล้วกันนะครับ 6 คนนี่มันจะเรียกว่าตัวเกมผมมันบั๊กอ่ะเอาแต่พังบอกเฮ้ยไม่สนใจแล้วกูไกลปูก่อนละยังไงจังหวะนี้เอามัวแต่ตีกันอยู่ฮะโจนาธานจอห์นสันกับพี่สุชาติ CM Punk บอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหไอ้นี่มันหล่อยเว้ยเฮ้ย ยังไงเอาทุบฮะมา CM Punk ข่วนหน้าใส่พี่สุชาติก่อนไปไปไม่ไปเอามาพี่สุชาติบอกโอ้โหกระตุกคออุ้ยเป็น neckbreaker จากยอดบันไดเลยครับผมนะแล้วไปแล้วอ้าวเอ็ดก็ขึ้นมาเหมือนกันเว้ยเฮ้ย ยังไงจังหวะนี้เอ็ดต่อยครับใส่พี่สุชาติก่อนยังไงมาพี่สุชาติบอกมานี่มาขอเอาโอ้โห sunset flip powerbomb อีกเฮ้ยพี่สุชาติเอาเรื่องว่าแมตช์นี้เนี่ยเอายังไงจังหวะนี้พี่สุชาติบอกกูไป เฮ้ยโอ้โหไม่สนใจใยดีอะไรเลยเอาเอ็ดยืนงงอยู่ยังไงจังหวะนี้เอ็ดยืนรออยู่เฮ้ยพังยังไงพังเอายืนงงเอาพังปีนขึ้นมาเหมือนกันเว้ยเฮ้ยยังไงจังหวะนี้ไม่มีผลักบันไดกันหน่อยเหรอฮะ โอ้ข้างล่างก็ตีกันไปครับโจนาธานจอห์นสันกับเอ็ดแล้วยังไงจิกหน้าเหรอยังไงนี่ มาเอาแล้วยังไงเสย CM Punk บอกเสยครับแล้วเอาไม่ถึงเว้ยมีเอ็ดมาช่วยอีกเอ็ดเอาไม่ถึงกันทั้งคู่เลยเว้ยโจนาธานจอห์นสันบอกเยอะเกินไปแล้วฮะ อยู่กันเกินไปแล้วตรงนี้เนี่ยฮะผลักบันไดร่วงไปก่อนเลย มาอ้าวมาตีกับทางด้านของพี่สุชาติต่อครับสำหรับโจนาธานจอห์นสัน ส่วนเอ็ดนี่ร่วงบันไดเมื่อสักครู่นี้หยิบบันไดมา arm drag สวนไปก่อนครับทางด้านของพี่สุชาติ ยังไงเอาหยิบค้อนมาครับกระทุงซะเลยละกันนะฮะใส่เอ็ดแล้วพี่สุชาติ neckbreaker ลงไปใส่ CM Punk ยังไงแล้ว neckbreaker เหมือนกันครับโจนาธานจอห์นสันใส่เอช แล้วพี่สุชาติไปแล้วไกปูยังไงพี่สุชาติถึงแล้วเอายังไงเอาอย่ายืนงงกันอย่ายืนงงกันพังบอกอะไรไอ้หนุ่มฮะ อะไรละไอ้หนุ่มฮะนี่มานี่มากระตุกแล้วจะโอ้ยถีบยันร่วงไปเลยเฮ้ย เอาถีบยันร่วงไปเลยแล้วโอ้แล้วโจนาธานจอห์นสันบอกเอา โอ้โหมายืนอยู่ใกล้ๆจังหวะร่วงของทางด้านของพี่สุชาติพอดีแล้วเอ็ดดึงแล้วเอ็ดบอกยังไงแล้วเอาเฮ้ยไม่มีใครสนใจแล้วพี่สุชาติบอกไม่ต้อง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 เล่นตรงนี้แล้วยังไงเฮ้ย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 พี่สุชาติทำอะไร spear โอ้โหนี่ อุ้ยท่าอันเป็นตำนานครับ spear จากยอด นะ ยอดที่ แขวนมาเลยครับทางด้านของโอ้ ทางด้านเอดฮะ โดนไปแล้วเมื่อกี้เอดบอกกูโดนเลยจังหวะนี้เอามาจับ neckbreaker ลงไปพี่สุชาติ โจนาธานจอห์นสันหยิบบันไดมาแล้วยังไงเอามา อย่าเพิ่งหยิบนะปล้ำกันไป ปล้ำกันไปก่อนอย่าเพิ่งหยิบโอ้โห อันนี้นี่ถ้าใครหยิบได้นี่ดูจากทรงแล้วน่าจะชนะเลยนะเนี่ยดูจากทรงแล้วนะ เพราะว่าโอ้โหเรียกว่ากระตุกกัน 3-4 ดอกแล้วนะ เอ็ดบอก DDT ก่อนใส่ CM พังครับ คู่รักคู่แค้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอ็ดกับทางด้านของพังนะ ถ้าจะไม่ผิดเลยครั้งหนึ่งพังเคย cash in เอ็ดเนี่ยแหละนะ กระเป๋า Money the Bank นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมนะ มายังไงเอาพังบอกไปไปไปนี่ อย่ามายุ่งนะ อย่ามาแหยมเตะใส่ก่อนเลยครับผมนะโจนาธานจอห์นสันมาโดนใส่เป็นอุ้ย neck เป็น jawbreaker neckbreaker ลงไปครับ โดยทางด้านของพี่สุชาติ มาพี่สุชาติบอกมาขอ Sweet Chin Music แล้วสตาร์ทเครื่องมอไซค์แล้ว มาโจนาธานจอห์นสันโดนแน่ โดนแน่ยังไง งาหันหน้ามาเลยเข้ามาสวิตเอ้าหลบได้เว้ยโอ้โจนาธานจอห์นสันหลบได้ครับ แล้วจับแบกเลย ยังไงจับแบกแล้วก็เอาหลังฟาดพื้นไปก่อน slam ลงไป ยังไงเอาพังถีบบันไดร่วงไปเลยเออ อย่าเพิ่งเล่นกับบันไดครับเออเราจะพุ่งไป clothesline ใส่โจนาธานจอห์นสันครับ clothesline ใส่เอ็ดร่วงไปก่อนเลย มาขอขึ้นเชือกหน่อยละกัน จะทำอะไรกระโดด senton ลงไปครับ โดนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โหมองไม่เห็นฮะ กล้องตัดจังหวะพอดี Swiss shot โดนตะกี้พอดีฮะ มองไม่เห็น โอ้โห ขออภัยด้วย มายังไงต่อ ยังไงพัง พังโดนต่อย พังต่อยใส่ทางด้านของพี่สุชาติบิด wrist lock ไป ยังไงหยิบบันไดมาครับ โจนาธานจอห์นสันฮะ เอาบันไดกระทุ้งใส่เอดเอดบอกคุณหลบมาก่อน มาพี่สุชาติหยิบบันไดมาแล้วทำอะไร มาขอกลางขอกลางนี่กลางบันไดแล้ว เตรียมตัวจะปีนครับยังไงซิพี่สุชาติปีนแล้วอ้าวพังพังอย่ายืนงง พังอย่ายืนงง พี่สุชาติบอกเอาแล้ว แล้วยังไง พี่สุชาติยังไง เอ็ดเอ็ดค่อยๆปีนขึ้นมา เอ็ดบอกมานี่ มานี่ไอ้หนมฮะ เอาโดนต่อยต่อยฮะนี่ แกไม่มีประสบการณ์การปีนกระเป๋า Money the Bank เอ้ยโดนต่อย แล้วพี่สุชาติจะทำอะไร พี่สุชาติเอาเอ็ดบอกมานี่ มา Sunset Flip เหมือนกันเว้ยเฮ้ยแล้วพังบอกเอาเปิดจังหวะให้กูเลย พังบอกเอาพังเอาไปเลยเรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้จบไวภายใน 5 นาทีเท่านั้นเองฮะนี่บูลด็อกแถมไปเลยละกันฮะพี่สุชาติบอกนี่เฮ้ยบังอาจ Sunset Flip ได้ยังไง โอ้โห เรียกว่าแมตช์นี้มันจบไวซะเหลือเกินฮะ เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองครับผมนะโหแต่ว่ามันจริงๆครับแมตช์นี้เนี่ย ผู้ชนะในแมตช์นี้ CM พัง CM Punk ครับสามารถเอาชนะ โอ้โห ได้กระเป๋า Money in the Bank แล้ว โอ้โห เดี๋ยวเตรียม cash in กับเจอูโซแน่ๆ ดูจากทรงแล้วสำหรับ CM Punk นะ โอ้โห แต่ว่าแกจะได้เข้ารอบกระเป๋า Money in the Bank หรือเปล่านี่ต้องรอดูกันนะครับผมนะ วันนี้ผมลงคลิปไปก็น่าจะรู้ผลแล้วแหละว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะ ฝากกดติดตามกันได้หน่อยละกันช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับผมนะ ประตูต้องเฮ้ยครับ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมนะครับผมนะในประเทศไทยนะครับผมนะมาเจอกับนักมวยปล้ำฝั่ง WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ ที่พอหาทำ template ได้นะครับ จะให้มาเจอกันทุกวันอังคารนะ สัปดาห์ไหนเป็นไทยเลสลิงมวยปล้ำไทย 2 ค่ายก็จะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรรอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ
Master JB Beats.